สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ ถักดอกรักไหมพรมแบบง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แม่จะทำอันนี้ที่ทำไว้คือมันเป็นไหมตัว4พาย4พาย ชัดไหม4พายเส้นเล็กนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำจากไหมซัมเมอร์ซอฟ เบอร์20เส้นเงาค่ะ สีขาว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คลิปจะได้ไม่ยาวไป เริ่มจากขึ้นโซ่14ค่ะ ชัดไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ค่ะ เมื่อได้โซ่14แล้ว เพื่อนเห็นหลักนี้ไหมคะ หลักถัดมา หลักที่13แทงหัวเข็มลงไปค่ะ ควักไหมขึ้นมา มีไหม1เส้น ไม่ต้องปลดนะคะ หลักถัดมาค่ะ แทงหัวเข็มลงไป ควักไหมขึ้นมา ได้3ห่วงแล้วค่ะ ไม่ต้องปลดนะคะ หลักถัดไป แทงเข็มลงไป ควักไหมขึ้นมา ได้4เส้นแล้วค่ะ ไม่ต้องปลดนะคะ ยังไม่ปลดออก หลักถัดไป แทงหัวเข็มลงไป ควักไหมขึ้นมา ตอนนี้จะมีไหมทั้งหมด5เส้นอยู่ในเข็มนะคะ เราจะควักลงไปทั้งหมด4หลัก 1 2 3 4 จะมีไหมทั้งหมดในห่วง5เส้น หลังจากนั้นพันหัวเข็มค่ะ รวบหมดค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเพื่อนๆนับต่อไปอีก2หลักค่ะ หลักนี้ หลักนี้ เว้น1หลักนะคะ แทงลงในหลักนี้ค่ะ แทงหัวเข็มลงไป ดึงไหมลอดผ่าน ทำ C ค่ะ นะคะ ได้ลักษณะนี้แล้ว หลังจากนั้นหลักถัดมา แทงหัวเข็มลงไปค่ะ ควักไหมธรรมดา หรือทำ X ค่ะ คอทอ 1ครั้ง X หรือคอทอ 1ครั้งค่ะ จากนั้นพันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ แทงลงในช่องถัดไป เหลือไหม3เส้น พันหัวเข็ม ดึงหมดเลยค่ะ ทำ T ค่ะ จากนั้นพันหัวเข็ม1ครั้ง ลงในช่องถัดไป นี่นะคะ ทำ F ค่ะ 2 หลังจากนั้นช่องถัดไป พันหัวเข็ม1ครั้ง ลงในช่องถัดไปนะคะ ทำ T ค่ะ หลังจากนั้นช่องถัดไป ทำ X ค่ะ X ช่องถัดไป C ค่ะ มันจะเหลืออีก1ช่อง ก็ C เหมือนเดิมค่ะ C อีก1ครั้ง ก็ได้ ลักษณะนี้ หลังจากนั้นทำโซ่ขึ้นไปอีก14โซ่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ช่องโซ่ที่13แทงเข็มลงไปควักไหมขึ้นมา1ครั้ง แทงหัวเข็มลงไปควักไหมขึ้นมา2ครั้ง แทงหัวเข็มลงไปควักไหมขึ้นมา3ครั้งมี4โซ่4ห่วง แทงหัวเข็มลงไปควักไหมขึ้นมาจะมีทั้งหมด5ห่วง ควักไหมรวบหมดค่ะ เว้น1แทงหัวเข็มลงไปทำ C ค่ะดึงไหมลอดผ่านมาเลย หลังจากนั้นทำ X ค่ะ T ค่ะ F ค่ะฟันหัวเข็ม1ครั้ง บท1บท2 T ค่ะฟันหัวเข็ม1ครั้ง ดึงไหมรวบหมดค่ะ X ค่ะ ฟันหัวเข็ม1ครั้ง เหลือ2ช่องนี้จะทำ C ค่ะในการดึงไหมลอดผ่านมาเลย C เราจะทำทั้งหมด5กลีบนะคะ นี่ค่ะ ได้2กลีบละ เดี๋ยวถักเหมือนเดิมนะคะแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่ทันย้อนดูได้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนได้5กลีบค่ะ ค่ะ มาแล้วหลังจากได้5กลีบแบบนี้นะคะ นี่ เพื่อนๆเห็นโซ่หลักแรกจากฐานกลีบดอกแรกไหมคะนี่ค่ะตรงนี้นะคะ ถ้าเราแทงเข็มลงไปเลยค่ะ และการทำดึงไหมลอดผ่านค่ะทำ C มันก็จะได้แบบนี้ ค่ะ จากนั้นทำโซ่ขึ้นไป4โซ่ค่ะ1 2 3 4ถึงไหม ลองเอื้อมดูนะคะถ้าไม่ถึงตรงนี้เนี่ยจะมีรูอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ5โซ่ค่ะ5โซ่ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นแทงลงไปค่ะเนี่ยมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะคะรูเล็กๆนี่ ที่เราถักไว้นี่นะคะ แทงเข็มลงไปเลยค่ะ1กลีบ นี่นะคะ ให้เพื่อนเห็นไหมคะนี่ค่ะ แทงลงไปให้ครบ5กลีบเลยค่ะ1 2เรียงมันจะเรียงแบบนี้นะคะ3 4และ5 5แบบนี้นะคะ เราได้ลักษณะแบบนี้ จากนั้นเพื่อนๆควักไหมค่ะ ดึงไหมมาเลย ดึงไหมลอดผ่านมาเลยค่ะ นี่จะได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นทำการล็อกโซ่ค่ะ ตัดไหมค่ะ ตัดไหมได้เลยค่ะ เราจะคลี่ออก แล้วก็จะได้ดอกรัก น่ารักตะมุตะมิ 1 2แบบนี้นะคะ จากนั้นเก็บไหมค่ะ ไหมที่เกินออกมา อันนี้ก็ตัดออกได้เลยนะคะ เก็บปลายไหมค่ะ เก็บปลายไหม แทงเข็มลงไปในช่องนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ดึงไหมมา โอเค แล้วก็ตัดไหมออกค่ะ เสร็จแล้ว นี่ อันนี้ยังไม่ได้ผ่านการหนีบนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ นี่ ได้แล้ว ดอกรักของเรา เราจะมาบอกเทคนิค การหนีบให้ เพื่อนๆฉีดพรม น้ำยารีดผ้าค่ะ ฉีดให้ชุ่มเลยก็ได้ค่ะ ถ้าเป็น แม่ลองแล้วถ้าเป็น ไหม4พาย 4พายที่ไม่ใช่ซัมเมอร์ซอฟอะค่ะ พอฉีดน้ำยารีดผ้าเรียบแล้วอะ แล้วนำมาหนีบอะ ทิ้งไว้ให้แห้ง จะอยู่ทรงมากเลยค่ะ ไหมจะอยู่ทรงละ ไม่เบี้ยว ไม่ คืออยู่ทรงอะค่ะ แข็งเลย เพื่อนๆลองได้นะคะ แต่ต้องทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ พอหนีบเสร็จแล้วเพื่อนๆก็วางทิ้งไว้ให้แห้งอะค่ะ ฉีดให้ชุ่มเลยก็ได้ค่ะ หรือเพื่อนๆจะหนีบอย่างเดียวโดยไม่ต้อง ฉีดน้ำยาก็ได้ค่ะ แต่แนะนำให้ฉีดค่ะ เพราะว่า มันแข็งแล้วมีกลิ่นหอม หอม มันจะแข็งอยู่ทรงแบบนี้ มันจะแข็งกว่านี้นะ ถ้าเป็นไหม4พาย อันนี้เรามาลองซัมเมอร์ซอฟกัน ซัมเมอร์ซอฟเบอร์20 หนีบค่ะ หนีบให้ครบทุกกลีบเลยค่ะ พอหนีบเสร็จงานก็จะได้ ลักษณะนี้ อันนี้ยังไม่ได้ลนไฟนะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ ดอกรัก ไหมพรมของเรา ทำตามกันทันไหมคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะพยายาม หาคลิปใหม่ๆมาลงให้ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ